เรื่องของการชุมนุมนะครับยังคงต้องจับตา หก ตุลาคม การเสวนาที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ สี่สิบสี่ ปี หก ตุลา จัดหลายวันนะครับ เมื่อวานนี้บรรยากาศเป็นไปด้วยความราบรื่นที่ต้องจับตาคือวันนี้เพราะตรงวันเลย หก ตุลา และก่อนหน้านี้ทางมหาวิทยาลัยไม่ให้คุณรุ้งคุณทนายอานนท์คุณเพนกวินขึ้นเวที เห็นว่าจะมีเซอร์ไพรส์ด้านล่างหรือด้านนอก จะมีกิจกรรมอะไรต้องจับตากันวันนี้ ส่วนการชุมนุมใหญ่ สิบสี่ ตุลาคมที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย เมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ระบุนะครับว่าไม่อยากให้เกิดความรุนแรง และตอนนี้สภาก็กำลังเดินหน้าแก้รัฐธรรมนูญกันอยู่ ขอให้รับฟังด้วย
ไม่มีใครอยากให้บานปลายหรอกเนาะนะไม่ว่าจะครูเพราะนั้นก็มีความคิด ซึ่งมันมีสองทางเสมอนะ ไม่ว่าจะครูหรือนิสิตนักศึกษาผมคิดว่า มันเรื่องที่จะต้องเข้าใจกันนะว่าการแสดงออกทางการเมืองเนี่ยทำได้ตามรัฐธรรมนูญใช่ไหม แต่ข้อสำคัญที่สุดคือต้องเคารพกฎหมายด้วยนะนั้นก็ขอให้ดูตรงนั้นด้วยนะไม่ใช่ไปการละเมิดสิทธิ์หรอกถ้าละเมิดสิทธิ์ก็ไม่ให้ชุมนุมสิใช่ไหมก็ชุมนุมได้แต่อย่าทำผิดกฎหมายก็แล้วกันนะครับ ในเรื่องการชุมนุมใหญ่ผมก็คาดหวังว่าไม่อยากให้ให้รุนแรงขึ้นนะหรือมากขึ้นเนี่ยมันไม่ผลดีกับประเทศในเวลานี้เลยนะเพราะยิ่งในสถานการณ์โควิดนี้ด้วยนะครับ ในเรื่องของในสภาก็มีการเคลื่อนไหวในเรื่องเหล่านี้ที่เขาเรียกร้องอยู่หลายข้ออยู่แล้วล่ะนะก็ขอให้รับฟังตรงนี้ไปด้วยนะครับ
ในขณะที่การเตรียมการของตำรวจนครบาลก็เตรียมกำลังตำรวจไว้ สามพัน นายรับมือนะครับ และทางรองผบชนระบุว่าทางกลุ่มม็อบประชาชนปลดแอกยังไม่ได้ขออนุญาตในการชุมนุม ก็จะใช้แผนชุมนุม หกสาม จะยืดเยื้อ เจ็ด วัน เจ็ด คืนตามที่กลุ่มผู้ชุมนุมประกาศไว้ไว้หรือไม่ยังไม่ทราบครับ
ค่ะ